ครับตอนนี้ครับเหตุการณ์สะพานขาดเป็นภารกิจที่นานๆจะโผล่ทีเล่นเล่นมา สองชั่วโมงกว่าๆกว่าจะโผล่ภารกิจแนวเนี้ยแล้วไม่มีใครช่วยเลย มาช่วยหน่อย มาช่วยหน่อย แม่งภารกิจนี้กว่าจะโผล่คือเล่นไปเป็นชั่วโมงกว่าโอ้โห เอาไงดับเพลิง เราก็มีดับเพลิงนะช่วยช่วย ช่วยช่วยหน่อยเออช่วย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  ไฟ ช่วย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  มาเลยพี่น้อง ช่วยช่วยดับเพลิง จริงๆไอ้ถังเนี้ยกว่าจะดับก็คือเป็นชาตินะต้องใช้เอ่อดับเพลิงแบบแรงสูงแรงดันสูงอะแต่ถ้าอันเนี้ยมันมันก็ใช้ได้นะแต่ว่ามันดับช้าช้ามากเลยเป็นชั่วโมงอะ จริงใครยิงปืนเลยวะเฮ้ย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 เขาทำอะไรกัน ไอ้นี่แม่งมาแก้ผ้ามายิงปืน ตลกและตลกตลกอย่าตลกคุณอย่าตลก คุณอย่าตลก รถคุณอยู่ไหน คุณอย่าตลกครับคุณอย่าตลกครับ อีเจคครับคุณอย่าตลกครับ คุณอย่าตลกครับ เขาทำอะไรกันดูด้วยครับอย่าตลกครับ จริงจังครับจะดับไฟครับ มาต่อเลยพี่น้อง เล่นอะไรไม่เข้าเรื่องเขาจะดับไฟกัน ช่วยกันดับไฟหน่อย ไอ้ถังนี้มันกว่าจะดับเสร็จก็ชาตินึงอะแต่ฉีดไปก่อนดีกว่าไม่มีอะไรดับเลย ช่วยๆกัน ชาตินึงอะ ดับเพลิงมายังอะ มีแต่ตำรวจอือหือ ตำรวจเกณฑ์หรือไงเนี่ยเยอะจริง ดับเพลิงมีกี่นายมีกี่คนไปเรียกมาเลย สะพานขาดนะฮะ โอ้ยเริ่มงึดเลยนะ งึดหลายแล้วเด้อ เอาคุณโดนไฟคอกตายบอกอย่าเข้าไปใกล้ไฟไฟแม่งโคตรแรง ฉีดไปเลยพี่น้อง ชาตินึงอ่ะก็จะเสร็จ ถังเนี้ย <laughs> ถังดับเพลิงแบบเนี้ยชาตินึงอ่ะ จากใจเลยจากใจจากประสบการณ์ที่เคยใช้เลยไอ้ถังเนี้ยชาตินึงอ่ะกว่าจะดับ นี่ขนาดเล็งตรงจุดแล้วนะ ดับเพลิงอยู่ไหนดับเพลิงโอ้โหห้านายมึงให้ไปไหน เอาเอา ฉีดไป ช่วยกันฉีด ช่วยกันดับมาช่วยดับหน่อยสิมายืนโลเพอะไรล่ะ โอ้โห ไม่ไหวเลย ให้ไวเลยให้ไวเลย <laughs> มันไปยืนอย่างนั้นนะมันจะช่วยได้ไหมล่ะ <laughs> มันจะเสร็จไหมเนี่ย ไปยืนอย่างนั้นอ่ะอ๋ออย่างนั้นนั่นไอเราก็ฉีดอยู่คนเดียว ตาย เข้าไปใกล้มากไม่ได้ด้วย เดี๋ยวตาย โอเค ใช้เวลาไม่กี่นาที เสร็จแล้ว ไม่กี่นาทีก็บ้าแล้วโคตรนานเลย ไป กลับ หาเมียหาลูก ไอเราก็มีครอบครัวด้วยดิ วาวุ่นเลย เอา กลับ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  รถดูอยู่ไหนเอาอยู่นี่ รถเราอยู่นี่